ข้าวจี่ทาไข่ที่เธอเคยทวงผ้าห่มผืนเก่าที่เธอนั้น กลับมาห่มมันใหม่แล้วก็
สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ อากาศหนาวมากๆเลยนะคะ วันนี้แอปเปิลก็เปลี่ยนเสื้อหนาวมากเลยนะคะ อากาศอยู่ที่ 6 องศานะคะวันนี้ <coughs> อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะที่เบลเยียม แต่ไม่มีหิมะนะคะ ก็เสียงแหบๆก็ไม่สบายนะคะ โดนหวัดเล่นงานนิดหน่อยนะคะ ก็เวลาจะไปทำงานเช่นเดิมนะคะ ชีวิตก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทำงานตื่นเช้าไปทำงาน เลิกงานกลับบ้านนอน ตื่นขึ้นมาก็ไปทำงานนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตสาวไทยในต่างแดนนะคะ อยู่คนเดียวก็ต้องดิ้นรนนะคะ อ๋อ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็ <coughs> มีคลิปตุนไว้เยอะมากมาย แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ เพราะว่าก็มีอะไรมากมายที่ต้องทำนะคะ แล้วก็ยิ่งช่วงใกล้คริสต์มาส แล้วก็ต้องทำหลายอย่างค่ะ แล้วช่วงนี้ทางร้านก็ยุ่งๆ ลูกค้าก็เยอะนะคะ เลิกงานมาก็ดึกก็กว่าจะได้เข้านอนก็ประมาณตีหนึ่งตีสองนะคะ กว่าจะอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จก็โอ้โหปาไปแล้วหลายชั่วโมงนะคะ <coughs> เสียงไม่ค่อยมีนะคะ เมื่อวานก็กลับมาบ้านทานยา <coughs> บรรยากาศ ชอบบรรยากาศให้ร่ำให้ไร <laughs> จำไม่ได้นะ เป็นคนชอบร้องเพลงจำเนื้อเพลงไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ มีละคนหลายคนถามว่าเพจของ Apple คอนเทนต์อะไรเหรอคะ คอนเทนต์ก็ฉันเอง Apple ไงคะ ลงอะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆอยากให้ Apple ทำอะไรก็เมนได้นะคะ Apple ถ้า Apple ไม่เกินความสามารถของ Apple มากจนเกินไป เดี๋ยวทำให้ได้นะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขับรถก่อนนะคะ ก็จะขึ้นไฮเวย์แล้วนะคะ บ๊ายบาย